สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนนัดเปิดฤดูกาลประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าไอ้ค้างคาวบาเลนเซียก็เปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ไป 1-0 ครับ จากลูกจุดโทษของคาร์ลอสโซเลอร์ในนาทีที่ 11 ครับ โดยที่เกมนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ใบเหลืองใบแดงไปว่อนฮะ ฝั่งเจ้าบ้านก็ฮูโก้กิโลมอนครับ โดนใบแดงไปตั้งแต่นาทีที่ 3 ส่วนเกตาเฟ่ทีมเยือนก็โดนเหลืองแดงไป1คนนั่นคืออีลิกคาบาโก้ครับในนาทีที่ 76 ครับ โอ้โห เป็นเกมเปิดสนามที่ดูเดือดจริงๆนั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยบาเลนเซียก็ทะยานขึ้นนำไปจ่าฝูงไปก่อนฮะหลังจากคว้า 3 แต้ม ส่วนเกตาเฟ่ก็ร่วงไปอยู่อันดับสุดท้ายครับเพราะว่าเก็บแต้มไม่ได้เลย และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดเปิดฤดูกาลในค่ำคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคมฮะก็จะมีกาดิสเปิดบ้านเจอเลบันเต้ มอยากาพบเรเบติส อาลาเบสเจอเรอัลมาดริดแล้วก็โอซาซูน่าพบกับเอสปันยอนส่วนวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาก็มีอีก 3 คู่ เซลตาบิโกเจอแอตมาดริด บาร์ซ่าเจอเรอัลโซซิดัดแล้วก็เซบีย่าจะเจอกับราโยบาเยกาโนส่วน 2 คู่สุดท้ายจะเตะคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 17 สิงหานะฮะก็จะมีบีริวเปิดบ้านเจอกานาดาแล้วก็เอลเช่พบกับบิลบาว